สวัสดีพี่น้องผู้ไปทุกผู้ทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมเป็นคนดังแล้วนะครับ ดังไฟหุงข้าวแต่เช้าครับผมพี่น้อง วันนี้บรรยากาศดีนะครับผมนี่ครับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับผม วันนี้ครับก็ไปตลาดมานะครับผมก็ได้เห็ดมานะครับเห็ดสามเกลอ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกงเห็ดกินกับตำแจ่วเห็ดเฟียงนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเรามาคั่วพริกกันก่อนนะครับผมพี่น้องนี่ครับผมคั่วพริก นะครับหมกหอมกับกระเทียมไว้ใต้เตานะครับผมนี่ คั่วไปครับผม เสร็จแล้วครับผม แล้วก็มาจี้เห็ดเฟียงครับผมอันนี้เห็ดนะครับผมบ่แม่นไข่ไก่ด้วยครับพี่น้องนี่ ครับ จี้ให้หอมๆนะครับผม ส่วนพริกกับหัวหอมกระเทียมนะครับเอามาตำรอก่อนนะครับผม มาตำรอเห็ดเฟียงครับผม นี่ ครับเห็ดเฟียงครับได้ที่แล้วครับผมนี่ นะครับ ได้ที่แล้วเราก็มาตำเข้ากับพริกกับหอมกระเทียมของเรานะครับที่เตรียมไว้นะครับผมนี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ปรุงรสชาติเลยครับผม น้ำปลาร้าแซ่บนัวครับผมนี่ ถอกลงไปครับผมใส่หลายแซ่บหลายครับผมผงชูรสนะครับ ใส่ลงไปครับ คนให้เข้ากันนะครับผม นี่ แล้วก็ปรุง แล้วก็ชิมนะครับรสชาติเป็นยังไงนะครับผม แซ่บแล้วนัวแล้วนะครับ แน่ก็ สุดท้ายเราก็หั่นด้วยนะครับผมนี่ครับต้นหอมผักชี ใบหอมกินลงไปนะครับผม นี่ครับผมพี่น้องหน้าตาครับผม แจ่วเห็ดเฟียงครับผมนี่ บัดที่นี่ครับผม เราก็ตั้งหม้อนะครับผมน้ำใบยะนางครับผม ใบยะนางนี่ผมต้องปีนเขาเอเวอเรสต์นะครับผมไปเด็ดใบยะนางมานะครับผม <laughs> ใส่ตะไคร้ลงไปครับผมพี่น้อง ใส่พริกกับ หอมแดงครับตำเข้าด้วยกันนะครับโขลกเข้าไปด้วยกัน โอ้ยหอมหุยๆครับพี่น้องครับผม ปรุงรสชาติด้วยครับผมน้ำปลาร้า ใส่ไป2บวกครับผมใส่หลายแซ่บหลายครับผม ผงชูรสครับผม เกลือครับผมเพิ่มความแซ่บนัวลงไปนะครับผม พอน้ำเดือดนะครับผมเราก็ใส่เห็ดสามเกลอลงไปเลยครับ เห็ดเฟียงเนาะใส่ลงไป เห็ดขอนขาวครับผม เห็ดโคนครับผมใส่ลงไป นี่ครับ โอ้ย สีสันหน้าตาครับ เป็นจั่งใดครับพี่น้อง นี่ครับผม บวบครับผม ใส่ลงไป ลูกโดดครับ ใส่ลงไป สุกแล้วนะครับผม สุดท้าย ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม นี่ครับผม ใบผักอีตู่ครับผม ใส่ลงไปครับผม คนให้มันหอมนะครับผม นี่ครับผม หน้าตาครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม แกงเห็ดสามเกลอกับแจ่วเห็ดนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับ พี่น้องครับผม นี่ครับผม เห็ดฟางครับ มันต้องแบบนี้ครับ โอ้ เป็นหน่วย เป็นหน่วย หน่วยกำลังดีครับ กำลังแซ่บครับนี่ อื้อหือ สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง หอมหอมครับผม แซ่บครับ นี่ครับ เมนูนี้ครับ สูตรเด็ดเด้อครับผมพี่น้อง แซ่บ อื้อหือ บวบครับ บวบครับ เห็ดโคน เอาฮ้อนๆ อื้อหือ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ กับแจ่วเห็ดเด้อครับพี่น้อง ตุ้ยเลยครับผมพี่น้อง นี่ครับ อื้อหือ มาพี่น้อง ขม ขม ขมอำลำ นี่ครับผมพี่น้อง แซ่บอีหลีครับผม แกงเห็ดสามเกลอนะครับผมพี่น้อง ครับ ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ นะครับผม กินกับแกงเห็ดตำแจ่วครับผม โอ้ย แซ่บอีหลีครับผม สุดท้ายนี้นะครับผม คนหลังเขา Channel นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่องคนหลังเขา Channel ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับผม ตอนนี้ขอจัดข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ คำโตๆ กินกับแกงเห็ดก่อนนะครับ บ๊ายบาย